สวัสดีนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะช่วงบ่ายโมงเนาะ98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ค่ะมาเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ค่ะ062-617-2609 ID Line นะคะพี่ชมผ่านทีวีสามารถสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่วันนี้ชมแล้วยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะกดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะพี่ค่ะเผื่อวันไหนพี่ชอบนะคะได้ปิดสินค้าทันเขานะคะพี่จ้ะมาเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ค่ะขออนุญาตนะจะเป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะมีแบบนี้จ้ะพี่ตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นี่จ้า ยิ้มหวานฉ่ำเลยพี่เห็นไหมด้านหน้ารอยยิ้มของท่านหวานฉ่ำเลยนี่จ้ะพี่ องค์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปนะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะเป็นพระบูชานะพี่เนาะจ้ะหน้าตักนะจ๊ะพี่ อยู่ที่5นิ้วนะจ๊ะพี่ นัดวัดอีกทีหนึ่งนะคะขอภาพถ่ายเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยค่ะหน้าตักนะคะพี่อยู่ที่5นิ้วนะจ๊ะองค์พระนะจ๊ะพี่สูงนะจ๊ะรวมกันแล้วอยู่ที่9นิ้วตามนี้เลยจ้ะที่พี่เห็นในกล้องเลยจ้ะพี่9นิ้วนะคะ ใต้ฐานนะคะพี่เป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ้ะ1,800นะคะพี่ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900นะคะพี่ค่ะ จ้าต่อมานะจ๊ะมาชม มีดหมอจ้ะพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่อันนี้เป็นหนุมานนะคะพี่ตรงด้ามจับเป็นหนุมานแกะจากกระดูกกรามช้างนะพี่นะนี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ตามที่พี่เห็นเลยกล้องสดนะพี่นะตรงปกแน่นอนตรงนี้จะมีด้ายแดงนะจ๊ะพี่ผูกด้วยด้ายแดงแบบนี้นะจ๊ะตรงนี้ก็จะมีด้ายแดงนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นลายกงจักรนารายณ์นะคะพี่นะจะให้พี่ชมนะคะ เป็นลายกงจักรนารายณ์แบบนี้จ้ะพี่ จ้าตรงนี้นะจ๊ะ ตีเป็นกงจักรแบบนี้ นี่จ้ะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ พี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สันมีดหนาๆแบบนี้เลยพี่นี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขา สวยงามมากเลยจ้าพี่นี่จ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่จ้า นะคะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ ใบมีดนะจ๊ะพี่มัดวัดใบมีดก่อน <laughs> แม่ค้าก็จะพูดเร็วๆ9นิ้วเฉพาะใบมีดนะคะพี่อยู่ที่9นิ้ว ตัวด้ามจับนะคะพี่อยู่ที่5นิ้วนะคะพี่4นิ้ว5นิ้วพี่5นิ้ว5นิ้วแบบนี้ พอดีเป๊ะเลย5นิ้วนะคะพี่รวมกันแล้วเป็น14นิ้วนะจ๊ะพี่ทั้งใบมีดทั้งด้ามจับนะจ๊ะพี่ จ้ะ มากับนี่จ้ะ เขาเรียกอะไรพี่ปอกไม้มงคลนะพี่เนาะ ไม้แบบนี้นี่จ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ สวยงามแบบนี้นะคะ จ้ะพี่มีดหมอเล่มนี้นะคะพี่ 3,800 จ้ะพี่ 3,800 นะจ๊ะ จ้ะต่อมานะคะ มาชม พระองค์เล็กๆนะจ๊ะพี่ ชมมีดหมอก่อนอีกด้ามหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ขออภัยนะนี่เป็นด้ามเป็นงาทั้งหมดนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ รัดแหนบเงินนะพี่นะ รัดแหนบเงินสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ เขาเรียกอะไรพี่ตัวด้ามจับนี่จับเป็นงานนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่ มีดงาแหนบเงินนะคะพี่ เป็นงาทั้งหมดเลยยกเว้นใบมีดนะคะพี่ความยาวอยู่ที่3นิ้วกว่าๆพี่เดี๋ยววัดใบมีดดีกว่าเนาะ ใบมีดอยู่ที่3นิ้วพี่ถ้ารวมกันหมดแล้วทั้งด้ามอยู่ที่4นิ้วพี่ เป็นงาทั้งหมดนะคะพี่หาเป็นงาทั้งหมดเลย วัดทั้งหมดจากความยาวทั้งหมดนะคะพี่อยู่ที่4นิ้วกว่าๆค่ะพี่แบบนี้เลยอันนี้ตัวเขาเรียกอะไรพี่ตัวแหนบเนาะเนี่ยค่ะ ที่ติดเนี่ยค่ะพี่ไว้เหน็บเนี่ยค่ะตัวแหนบเนี่ยเป็นเงินนะจ๊ะพี่ เงินนะนี่จ้ะชิ้นนี้นะคะพี่ 6,300 นะคะพี่หา 6,300 ประกันงานะคะพี่เช็คแล้วไม่ใช่งาคืนเต็มเลยนะคะพี่จ้ะ กันงานนะต่อมานะคะพี่ขาชมตะกรุดจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเตียงจ้ะพี่วัดเขาลูกช้างนะพี่นะนี่เป็นตะกรุดทองฝาบาทนะพี่นะตะกรุดม้วนแบบนี้เลย ความยาวอยู่ที่3นิ้ว ข้างในด้านในมีอั่วหมุนได้นะคะพี่ ตัวอั่วของตะกรุดหมุนได้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ลายอักขระชัดเจนแบบนี้เลยตะกรุดหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้นะ จ้ะ700จ้ะพี่จ๋า700ต่อมานะคะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ หลักเดิมๆแบบนี้เลยเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่หา สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ตะกรุดมีความยาวอยู่ที่4นิ้วนะคะพี่อันนี้4นิ้วนะ นี่จ้ะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยสำหรับตะกรุดนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้900นะคะพี่ขา900ต่อมานะคะจ้าต่อเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นตะกรุดคล้องคอช้างนะพี่นะนี่ ตะกรุดคล้องคอช้างนะพี่นะเวลาที่ช้างไปในป่าอย่างเงี้ยพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่เก่าเก่านะพี่นี่ เก่าแบบนี้เลยพี่นี่ ชิ้นละ900เช่นกันนะจ๊ะตะกรุดดอกนี้มีความยาวที่4นิ้วเช่นกันจ้ะพี่จ๋าวัดขนาดเรียบร้อยเนาะความกว้างอยู่ที่1นิ้วขอโทษนะคะพี่พูดรีบๆเร็วๆพูดผิดเลยนี่จ้ะ900นะคะพี่ ต่อมานะคะ พี่มาชมพระโปรโมชั่นนะคะพี่ขา เริ่มที่องค์แรกก่อนเลยขออนุญาตซูมกล้องเนาะพี่เนาะได้ชัดเจน นัดส่องกล้องไม่เป็นเหมือนเขาค่ะพี่ส่องกล้องเหมือนเซียนไม่เป็นเหมือนเขาเลยเนี่ยจ้ะพี่ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่หลักเดิมๆสวยๆเลยพี่เนื้อผงกะลานะพี่นะนี่หลังแบบพี่ สวยอะพี่องค์นี้สวยมากนะจ๊ะพี่นี่ กล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนนะคะพี่นี่600บาทนะคะพี่600บาทสำหรับหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขา600บาทกล้องสดตรงปกแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมานะคะจ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะต่อมาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ องค์นี้ก็สวยนะพี่นะนี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ขานี่จ้า จอบใหญ่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เอ้ยหลวงพ่อเงินพูดผิดอีกละขออภัยจ้ะพี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่องค์นี้นะ600บาทเช่นกันจ้ะพี่สวยเดิมๆเลย600บาทนะจ๊ะ จ้าต่อเลยนะคะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่วัดท่ามะไฟนะพี่นะนี่อันนี้เป็นพิมพ์หน้าจีนนะพี่นะสวยๆนะพี่พิมพ์กลางพิมพ์หน้าจีนนะคะใต้ฐานนะคะพี่เป็นดินไทยแบบนี้จ้ะพี่ เป็นของเก่ามากเลยนะคะพี่ขาเนื้อดำๆแบบนี้นะพี่นะสวยมากนะคะองค์นี้นะคะ600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเนื้อขันนะพี่นะนี่ เป็นพิมพ์ นิยม หงายดูใต้ฐานก่อนพี่จำพิมพ์ผิดยิ้มหวานฉ่ำเลยพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่สวยเดิมๆเลยพี่ด้านข้างนะคะ จ้ะด้านหลังนะคะพี่ขานี่ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่สวยงามจ้ะใต้ฐานนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะนี่องค์นี้สวยนะพี่นะเป็นเนื้อขันพี่เนื้อขันนะพี่เนาะนี่ ตามตำรามีหรือเปล่านะไม่ทราบเลยพี่นัดได้มาเจ้าของเดิมบอกเป็นเนื้อขันแบบนี้ค่ะพี่สวยงามพี่ยิ้มหวานฉ่ำเลยพี่นะจาก600เท่านั้นจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ ใช่ไหมคะนี่ สีเหมือนคล้ายๆอะไรพี่ คล้ายๆสีหน้าค่ะพี่หลวงพ่อเกษมนะนี่ อัน ครบ85ปีนะคะพี่ปี36นะพี่นะเป็นของเก่าใต้ฐานอุดใต้ฐานเป็นรูปนี่จ้ะพี่เป็นรูปหนูพูดผิด เขย่าดูไม่มีกิ่งนะพี่นะหลวงพ่อเกษมนะพี่นะองค์นี้สวยเนี่ยพี่ สวยมากเลย600นะคะ600 บาทนะคะต่อมานะคะพี่ชมพระนางพญา พระนางพญานะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เนื้อเก่าๆเดิมๆเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ท่านใดชื่นชอบทักหานัทได้เลย กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนนี่ค่ะ600 บาทจ้าพี่สำหรับพระนางพญานะ600 บาทนะจ๊ะพี่ จ้าต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆด้านหลังมีเม็ดแร่แบบนี้นะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลย600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา ชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา ชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรพี่ ชัดเจนเลยสวยมากเลยพี่พิมพ์สองหน้านะคะพี่ขา หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ นี่จ้ะอันนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่นี่โสธรนะคะ600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาท พระโปรโมชั่นนะคะองค์ละ600นะคะพี่หมดลงแล้วเนาะต่อมาเรามาชมองค์ละ700นะคะพี่ไล่ๆไปนะเริ่มที่องค์แรกนี้ก่อนเลยพี่ องค์แรกนะคะพี่เป็น แป๊บนึงนะคะขอดูก่อนนะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นเวสสุวรรณอย่างเงี้ยพี่ พ่อปู่ฤาษีลิงดำหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเลยนี่จ้ะ พระมหาวีระ ถาวโรนะอ๋อพ่อปู่ฤาษีลิงดำพี่ดูสินะตามองไม่เห็นนะพี่ นี่พ่อปู่ฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นองค์ท้าวเวสนะจ๊ะพี่นี่ เหรียญนี้นะคะพี่ขา700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทจ้ะ ต่อมานะคะขออภัยพี่นะบางทีตามองไม่ชัดเลย นี่จ้ะพี่ ดูซิ หลวงปู่ทิมพี่เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้สวยมากเลยพี่นี่ปี18ตรงนี้จะมีโค้ดของท่านนะจ๊ะพี่นี่ สวยพี่หลวงปู่ทิมปีนี้องค์นี้สวยพี่ปี18ฉลุนะพี่นะสวยมากเลยนี่จ้ะ สวยงามนะคะพี่เหรียญนี้นะจ้ะ700จ้ะ นี่จ้าหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญ นี่ วันพญาวันนะพี่นะ หลวงพ่อเกษม จ้ะเหรียญนี้นะคะ700 บาทเช่นกันจ้ะพี่ สวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ ยังใส่ถุงฟิล์มเลย15 เมษายน 36นะพี่นะวันพญาวันนะคะพี่ จ้ะ สวยงามนะคะ700 บาทจ้ะ ต่อมานะคะ เหรียญนั้นไม่ค่อยมีความแต่จริงๆก็ไม่มีความรู้ทั้งหมดเลยพี่ เหรียญเก่าพี่ปี25รอฝอ2,200นี่จ้ะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้นะ หลวงปู่ดูพี่หลวงปู่ดูวัดสแกนี่ไง นี่ไงความรู้ไม่เคยมีหลวงปู่ดูวัดสแกพี่700จ้ะ เหรียญระฆังนะคะพี่อันนี้ทราบละหลวงพ่อเกษม ข้างหลังเป็นเซงลี่ฮอพี่สวยงามนะคะเหรียญนี้นะพี่ท่านใดอยากได้นะ700เท่านั้นเองพี่700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ หลวงปู่โต๊ะพี่ หลวงปู่โต๊ะ เยือนอินเดียใช่ไหมพี่น่ะเยือนอินเดีย เยือนอินเดียจ้ะพี่ขาเยือนอินเดียนะคะพี่700จ้า ใส่เขาใส่ถุงฟิล์มมานั้นเหมาได้มาแบบนี้เลยล่ะพี่นี่700นะจ๊ะพี่จ๋า700ต่อมานะคะพี่นี่เหรียญนี้สวยพี่คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่มีคนเคยถามนะในช่อง YouTube นะพี่ติดตามไว้พี่จะเจอเลยนี่เหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนพี่ขานี่ โตบุญเติมนะคะพี่เหรียญนี้สวยมากเป็นเหรียญทองแดงพี่สวยด้วยตรงนี้มีคล้ายๆไฟฝิ่นอะไรเนี่ยพี่เนี่ย เหรียญนี้สวยจังเลยพี่เนี่ย600ไอ้700จ้ะ700 700พูดผิด700เท่านั้นจ้า ต่อมานะคะพี่นี่ เหรียญหัวโตนะคะพี่เหรียญหัวโตนะหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะพี่นะนี่ พระวิแววตาสวยงามมากเลยเหรียญนี้นะพี่นะ700 บาทจ้า EP นี้เหรียญสวยทุกเหรียญเลยพี่นี่ชอบเหรียญไหนทักนัดได้เลยนะ ต่อมานะคะพี่ หลวงปู่สุดค่ะพี่วัดกาหลงนะพี่นะนี่ ครบ80 ปีหลวงปู่สุดวัดกาหลงสมุทรสาครนะพี่นะนี่เหรียญนี้สวยเหมือนกันปี25นะคะพี่วัดกาหลงนะพี่นะหลวงปู่สุดนะนี่จ้ะ700จ้ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญแป๊บหนึ่งนะคะพี่ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่ ให้ไว้เป็นที่ระลึกพี่อันนี้งานยกช่อฟ้าวัดอัมพวาพี่ปี17นะว่าท่านมาร่วมพิธีนะพี่เนาะปี17นะพี่เนาะวัดอัมพวามันน่าจะอยู่ที่ไหนพี่ ไม่ใช่ทางเหนือหรอกนะพี่เนาะนี่ นี่นะคะ กรุงเทพพี่วัดอัมพวากรุงเทพ2517เป็นเหรียญระฆังนะคะพี่ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะพี่หลวงพ่อเกษมนะ700เช่นกันจ้ะพี่นี่สวยงามเช่นกันนะ700นะพี่นะจ้าต่อมาเป็นเหรียญหัวใจนะคะพี่ เหรียญที่เป็นรูปหัวใจอ่ะพี่ EP นี้หลวงพ่อเกษมเยอะเลยพี่นี่ อันนี้จังหวัดลำปางสุสานไตรรัตน์นะคะพี่ จ้ะ ฉลองอนุสาวรีย์นะคะพี่ เจ้าแม่สุชาดานะคะ นี่ หลวงพ่อเกษมรูปหัวใจนะคะพี่สวยงามเช่นกันจ้ะพี่นี่700จ้า ต่อมานะคะพี่ มาชมจอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่อันนี้เลี่ยมโบราณนะคะพี่เลี่ยมเก่าๆโบราณมาแบบนี้เลยชิ้นนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่700จ้ะพี่700บาทนะจ๊ะ700บาทจ้ะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วต่อมานะคะพี่เป็นพระกิ่งจอมสุบินนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีคำเขียนบอกนะคะพี่จอมสุรินนะคะพี่ อุดกิ่ง มีเสียงดังกังวานเลยนะคะพี่ขา700บาทนะคะพี่สำหรับกิ่งจอมสุบินนะคะจอมสุรินนะคะนี่ค่ะ จอมสุรินค่ะ700บาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะ เป็นหลวงพ่อผางพี่ นี่เป็นหล่อแบบเนี้ย เหรียญหล่อหลวงพ่อผางปี14นะพี่นะนี่ หลวงพ่อผางนะคะพี่700บาทจ้าพี่จ๋า700บาทจ้ะ ต่อมานะคะเป็นนี่จ้า หลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่เป็นหลวงพ่อกลวย เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่700บาทจ้าพี่จ๋า700บาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่าพี่10ทิศนะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ค่ะใส่ตลับทองจิวเวลรี่มาแบบนี้เลย นะคะพี่ค่ะ10ทิศนะพี่นะนี่10ทิศ นี่จ้ะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะคะพี่ นี่จ้ะชิ้นนี้นะคะ700บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า700บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่มาชม หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพี่เก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่700เช่นกันนะคะพี่องค์นี้700เช่นกันนะคะ จ้าพี่ต่อมานะคะ เหรียญเงินจ้ะพี่ เหรียญเงินหลวงพ่อคงนะคะเอ๊ะใช่ค่ะหลวงพ่อคงค่ะพี่บางกะพ้อนะคะพี่ นี่ เป็นเหรียญเงินนะคะพี่เหรียญเงินลงยาสีส้มแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่เหรียญนี้ 1,500 นะคะพี่ขา จะเป็นเหรียญเงินนะจ๊ะ 1,500 นะคะพี่ จ้าต่อมานะคะพี่ นี่ม้าจ้ะพี่ ม้าเป็นงานะคะพี่นะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ชิ้นนี้ 1,500 เช่นกันจ้ะพี่เป็นม้านะคะหัวม้านะคะ เป็นงานะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่สามารถเอาเชือกหรือเอาอะไรก็ได้ค่ะที่พี่จะใส่ขึ้นคอนะ คล้องตรงนี้ได้พี่แล้วก็รัดมานะคะขึ้นคอได้เลยนะคะพี่หรือไปเลี่ยมเป็นกรอบเงินก็ได้นะพี่เนาะ 1,500 นะจ๊ะพี่สำหรับม้านะ ต่อมานะจ๊ะ นี่จ้า เบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าเบี้ยแก้ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้รักมันๆสวยๆเลยพี่นี่หลวงปู่บุญนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนี่ รักมันๆสวยๆเลยนะจ๊ะ 1,500 เช่นกันค่ะพี่ขาสำหรับเบี้ยแก้นะคะ ต่อมานะคะต่อมานะคะนี่จ้า เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่เป็นงานะคะพี่แตกลายงาแบบนี้เลยงาเป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะ 2,500 จับมากับกระเช้าเงินแบบนี้นะคะพี่ 2,500 นะคะพี่ของเก่าเนาะมีริ้วรอยตามกาลเวลา เห็นได้ชัดว่าแตกลายงานะคะ 2,500 นะจ๊ะ จ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่แป๊บนึงนะฉันกำลัง นึงจ้ะพี่ต่อกันเลยนี่จ้ะพี่ สวยมากเลยจ้ะพี่นี่ เป็น สิงเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ เป็นงานะพี่นะเป็นยุคต้นๆนะพี่นะงานะพี่นะนี่งาแกะคชสิงห์นะพี่เนาะตรงนี้มีนี่ข้างบน งาแกะคชสิงห์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เก่าๆแบบนี้เลย ชิ้นนี้นะคะพี่อยู่ที่ 4,500 นะคะพี่ 4,500 นะจ๊ะ จ้าพี่จ๋า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะจ้ะพี่อันนี้แก่งๆเลยพี่นี่ เป็นงาแกะสิงห์ ลักษณะเหมือนสิงห์หน้าโบสถ์นะพี่เนาะหลวงพ่อเดิมพี่นี่ สวยนะพี่ตรงนี้สวยมาก ชิ้นนี้ 2,500 นะจ๊ะพี่ 2,500 นะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ เก่าสวยพี่ สวยมากเลย 2,500 นะคะพี่ EP นี้ช้าหน่อยนะคะพี่พายเยอะอยู่จ้ะ 2,500 ต่อมาแล้วจ้ะพี่ชมให้จบนะต่อมาชมสมเด็จพี่สมเด็จมี2องค์นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่องค์นี้นะ องค์ที่1นะคะพี่ มี2องค์นะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ สำหรับพระสมเด็จนะคะพี่ 1,500 สวยมากพี่องค์นี้สวยจริงๆ 1,500 นะคะพี่ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะ จ้ะพี่ ลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะองค์ที่หนึ่งนะคะต่อมาองค์ที่สองนะคะพี่ องค์ที่สอง นี่จ้า ลักเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้า 1,500 เช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับ EP นี้นะคะพี่นัทต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆเนาะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะจ๊ะพี่ EP นี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ